ชีวิตต่างแดนของป้า kwang ก็จะมีทำงานประจำจ้ะพี่น้องเลิกจากงานประจำก็จะมีขายของออนไลน์จ้ะนี่ก็จะเป็นการปิ้นค่าส่งนะคะพี่น้องซื้อพัสดุค่ะเพื่อทำการห่อแล้วก็ส่งให้ลูกค้าส่วนมากสินค้าของป้า kwang จะเป็นสินค้าที่ป้า kwang กินด้วยแล้วก็ขายด้วยค่ะปลาร้าสับจ้ะพี่น้องจ้าขายดีดีเพราะว่าปลาร้าสับมันหากินยากในต่างแดนพี่น้องเอ้ยเราก็ทำกินหากินยากค่ะพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆป้า kwang ก็สั่งมาจากเมืองไทยค่ะเอามากินด้วยแล้วก็ขายด้วยขายดีแท้ๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็แพ็คส่งเขาเนาะค่ะเนาะลูกค้าก็จะขายตาม Facebook จ้ะขายออนไลน์จ้ะพี่น้องในสวีเดนให้สาวไทยในต่างแดนคือกันนี่แหละจ้ะขายได้ขายได้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องเอาแต่ของอร่อยๆของดีๆมาขายนะคะตัวเองจะได้กินด้วยเนาะพอแพ็คเสร็จป้า kwang ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเลขพัสดุให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ไปส่งที่สถานีไปรษณีย์จ้ะพี่น้องให้เขาสแกนรับสินค้าแล้วก็คือการจบจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนทำมาหากินต่างแดนจ้ะพี่น้อง ทำเสร็จแล้วเราก็มากินอาหารแซ่บๆกันเนาะจ้ะที่นี่จะได้หายเหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อแกเอ้ย
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อพี่น้องป้า kwang สาวโคราชบ้านมาบกากิ่งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาจ้ามาให้กำลังใจป้า kwang ดาเด้อคนไกลบ้านพี่น้องจ้าวันนี้มากินตำซั่วพี่น้องตำซั่วขนมจีนใส่เส้นมะละกอจ้ะพี่น้องเอ้ยใส่เส้นมะละกอหลายหลายพี่น้องอยากกินแซ่บๆวันนี้ไม่กินข้าวจักเม็ดเลยจ้ะกินแต่ส้มตำแล้วก็กินขนมจีนจ้ะพี่น้องอยากกินแซ่บๆจ้ะเอ่อกุ้งจ้ะพี่น้องจ๋ากุ้งลวก ลวกนานจักหน่อยจ้ะ แล้วก็จะใส่เอ่อข้าวโพดต้มพี่น้องมาเป็นยวงเลยจ้ะเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักผักชีก็จะมีผักชีผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะผักชีลาวก็มีเอ่อกวางตุ้งฮ่องเต้นะจ๊ะแล้วก็ผักอันนี้นะคะผักกาดเนาะนิดเดียวจ้ะ มาพี่น้องเด้อแซ่บๆจ้ะ กินข้าวก็ไหลกันเนาะทางบ้านเนี่ยฝนตกแรงไหมได้จับอึ่งไหมแกเอ้ย คนไหนได้กินอึ่งก็กินเผื่อป้า kwang ดาเด้อฉันอยากกินอึ่งแต่แต่ฉันไม่ได้กินหลายปีแล้วแกเอ้ย อืม อืม ปูปลาร้าพี่น้อง อืม เข้มข้น รสจัดจ้ะ ใส่เส้นมะละกอหลายวันเนี่ย ขนมจีนสองหัว เน้นๆก็กุ้งก็หลายพี่น้อง อืม ตัวใหญ่มาก อืม แซ่บพี่น้อง อืม มะละกอแช่ช่อง แช่ช่องพักจ้ะ กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย เย็นกรอบดีแท้ มะละกอฮอลแลนด์จ้ะ อืม กุ้งก็หวานกรอบ อืม ลมข้างนอกเย็น ลมแรงแรงตีหน้าต่าง อืมสะใจ อืม ขอบคุณกำลังใจจ้า ไปแล้วค่ะหวัดดีจ้า